เบียร์พร้อมพงษ์มอบทนายเอาเรื่อง FC โพสต์ทำเสียชื่อเสียง เบียร์พร้อมพงษ์ลูกทุ่งน้ำเสียงคุณภาพโพสต์เฟซหนังสือชี้แจงยาวเหยียด เนื้อหาใจความคือเตรียมให้ทนายดำเนินการฟ้องร้อง FC รายหนึ่ง ที่โพสต์ตารางกรมธรรม์ประกันชีวิตระบุว่าเบียร์กับบุตรชายคือผู้ได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ฉบับนี้ รวมถึงแฟนคลับคนดังกล่าวยังได้โพสต์อ้างข้อความใน Messenger ที่ได้สนทนากับอดีตภรรยาของเบียร์ข้อความว่าเบียร์ไม่ได้ติดต่อไปหาลูกชายเหตุเพราะคุณหมิวแฟนคนปัจจุบันไม่ให้ติดต่อ จนมี FC เชื่อในข้อความนั้น และโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่าเบียร์เป็นคนเนรคุณ ซึ่งเบียร์พร้อมพงษ์ชี้แจงว่าทุกอย่างไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ทั้งเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ระบุว่าตัวเองกับลูกชายได้รับผลประโยชน์นั้น ก็ไม่ทราบข้อเท็จจริง รวมถึงไม่รู้ด้วยว่าเอกสารดังกล่าวจริงหรือเท็จ แต่ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ ส่วนเรื่องที่ว่าตนไม่ได้ติดต่อไปหาลูกชายนั้น ก็ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น จนทำให้ตัวเองนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก แต่ยอมรับว่ารู้จักกับ FC คนที่โพสต์ทำให้เสียหายเมื่อปี 2561 จริง แต่ในฐานะนักร้องกับแฟนคลับทั่วไปเท่านั้น เบียร์พร้อมพงษ์ระบุในหนังสือชี้แจงอีกว่า เพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัว เพื่อความเป็นธรรมทำให้ความจริงปรากฏ ตนจึงได้ให้ทนายรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินตามขั้นตอนทางกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและทางอาญา ช่วงท้ายของหนังสือเบียร์พร้อมพงษ์ทิ้งท้ายว่าขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่สนับสนุนตลอดมา และไม่เคยลืมว่ากว่าจะเป็นเบียร์พร้อมพงษ์ทุกวันนี้ เพราะแรงขับเคลื่อนและแรงสนับสนุนจากแฟนๆ ตนซาบซึ้งและไม่เคยลืม ตนจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มีเพลงใหม่ๆ มาให้แฟนๆ ได้รับชมรับฟังอยู่เสมอ หลังจากเบียร์ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก และขอให้ปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ปล่อยเพลงเพราะๆให้แฟนคลับได้ฟังต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วย แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ